เรามาเริ่มทำดอกกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่อรจะพาเพื่อนๆมาทำดอก หลังจากที่เราได้ ทำ หัวกระโปรงแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มทำดอกกันนี่ค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขึ้นโซ่ไปหกโซ่ค่ะ มาจิ้มเอาโซ่แรกค่ะ ทำเป็นวงกลม ค่ะ หลังจากนั้นเราขึ้นโซ่ไปที่สามโซ่ค่ะ พันหัวเข็มนะคะ ลงหลักไป เดี๋ยวนี้สามหลักค่ะ เราจะทำที่สี่กลีบนะคะกลีบแรกนี้โซ่สามนี้เป็นหนึ่งหลักนะคะมันก็จะรวมกันที่สี่หลักค่ะ เสร็จแล้วเราโซ่สามนะคะหนึ่งสอง สาม พันหัวเข็มลงหลักไปอีกสี่หลักค่ะ ขยับงานด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่สามนี่ค่ะเราก็จะทำอยู่ที่สี่กลีบนะคะ อ่าส้นไหมนี้เราก็เก็บไปด้วย โซ่สาม ไปเลยค่ะอีกสี่หลัก เดี๋ยวนอนเอาไม้ลงข้างล่างก่อน เมื่อเราได้สี่กลีบแล้วนะคะ อ่าเราก็โซ่สาม ทีนี้เราก็จะปิดงานแล้วก็เอาเข็มมา ซีเอาหัวโซ่ที่สามที่เราขึ้นไว้นะคะ เลื่อนผ่านเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็จะได้อยู่ที่สี่กลีบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ เราก็จะขึ้นแถวที่สองนะคะ โซ่ไปที่สามโซ่ สี่โซ่ห้าโซ่หกโซ่ อ่ะตัวนี้ไม่ใช่นะคะ แม่อรก็ลืม หนึ่งสองสาม ขึ้นโซ่ไปที่แถวที่สองนะคะ เราขึ้นโซ่ไปที่หกโซ่ค่ะ พันหัวเข็มนะคะ เราก็ข้ามมา จิ้มเอาหัวหลัก ฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่สาม พันหัวเข็ม มาล้วงลง ตรงห่วงนี้นะคะ หนึ่งหลัก เสร็จแล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มล้วงลงอีกหนึ่งหลักค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็ม อ่าจิ้มเอาลงจิ้มหัวหลักนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะได้เป็นหนึ่งช่องอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็โซ่ไปที่สามโซ่ พันหัวเข็มข้ามมาหัวหลักตรงนี้ค่ะ จิ้มมาหัวหลักสุดท้ายนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่ไปที่สามโซ่ นะคะ พันหัวเข็มล้วง หนึ่งหลักค่ะ โซ่สามขยับงานด้วยนะคะ พันหัวเข็มล้วงอีกหนึ่งหลักค่ะ โซ่สาม พันหัวเข็ม จิ้มหัวหลักค่ะฝั่งนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วโซ่สาม พันหัวเข็ม ข้ามมา ข้ามมาสองหลักมาจิ้มเอาหัวหลักฝั่งนี้ เสร็จแล้วโซ่สาม พันหัวเข็มล้วงลงในห่วงค่ะหนึ่งหลัก โซ่สาม พันหัวเข็มล้วงลงอีกหนึ่งหลักค่ะ เราจะทำที่สี่ช่องนะคะ โซ่สาม พันหัวเข็มจิ้มหัวงานค่ะหัวหลัก นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่สาม พันหัวเข็ม มาเลยค่ะข้ามมา หัวหลักฝั่งนี้เลยค่ะ จิ้มไม่ได้สองเส้นนะคะเพื่อนๆงานจะได้แข็งแรงค่ะ เสร็จแล้วโซ่สาม พันหัวเข็มลงหลัก ล้วงเข้าไปหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วโซ่สาม พันหัวเข็ม ล้วงลงไปอีกหนึ่งหลักนะคะ อ่าเสร็จแล้วให้เราโซ่สาม อ่าทีนี้เราก็จะมาปิดงานที่เราขึ้นไว้หกโซ่นี้นะคะหนึ่งสองสามเราก็จิ้มเอาหลักหัวที่สามนี้เลยนะคะ อ่าเลื่อนลอดผ่านเลยค่ะ และนี่ค่ะ เราก็จะได้งานแบบนี้หนึ่ง หนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งห่วง หนึ่งมุมสองมุม สามมุมสี่มุมนะคะ อันนี้นะคะแถวที่สองค่ะนี่ เรามาเริ่มแถวที่สามกันค่ะ หลังจากเราได้แบบนี้แล้ว ให้เพื่อนๆขึ้นโซ่ไปที่หนึ่งสองสาม พันหัวเข็มนะคะล้วงลงไปในช่องแรกนี้ ทำหลักสองหลัก นี่ค่ะเสร็จแล้วพันหัวเข็ม จิ้มหัวหลักนี้อีกหนึ่งหลักนะคะ อ่าจิ้มหัวเข็มจิ้มหัวหลักอีกหนึ่งหลัก นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราโซ่หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองแถวที่สามกันนะคะหนึ่งสองสาม เสร็จแล้วเราก็โซ่สาม มาจิ้มมาหัวหลัก นี่ค่ะ <laughs> นี่ว่าเราเห็นหง ไฟมันแยงตา อันนี้นะคะ จิ้มหัวหลัก นี่ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม พอมาถึงขาในห่วงนี่นะคะ เราก็จะพันหัวเข็มล้วงทำหลักเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆทำช้าไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นทำโซ่สาม พันหัวเข็ม ล้วงลงไปที่เดิม นวลเหตุงานสารนวลไปว่าเป็นนี่ นี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม มาจิ้มมาหัวหลักฝั่งนี้ นี่ค่ะ ทำหลักเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งหลัก นี่นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม เราก็มาจิ้มเอาหลักฝั่งนี้ ต่อกันนี้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราพันหัวเข็มล้วงลงไป ในช่องนี้ สองหลักค่ะ ขยับงานด้วยนะคะ งานจะได้แน่น พันหัวเข็มแล้วก็มาจิ้มเอาหัวหลักฝั่งนี้ เอา นี่ค่ะ งานดอก เดี๋ยวแม่ออนเปลี่ยนเข็มก่อน เข็มก็เบอร์หกเหมือนกันนะคะ แต่เข็ม นี่มันจะเล็กกว่า ใช้มานาน มันเล็ก <laughs> อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม มาเลยค่ะ มาลงตรงจุดนี้ จิ้ม ทีนี้ล้วง หนึ่งหลัก โซ่สาม พันหัวเข็ม ล้วงลงไปอีกหนึ่งหลัก โซ่สาม พันหัวเข็ม จิ้ม นี่ค่ะ โซ่สาม พันหัวเข็ม จิ้ม อีกหนึ่งหลัก ค่ะ เสร็จแล้วพันหัวเข็ม ลงหลักในช่องนี้ มันจะเป็นสี่มุมนะคะเพื่อนๆลงหลักไปสอง เสร็จแล้วพันหัวเข็มอ้าวจิ้มหัวหลักนี่ นี่ค่ะ เราจะได้หนึ่งมุมสองมุมสามมุมต่อไปเป็นมุมที่สี่ ตัวนี้เราก็จิ้ม เสร็จแล้วก็โซ่สาม ล้วง หนึ่งหลัก โซ่สาม พันหัวเข็มล้วงอีกหนึ่งหลัก นี่ตรงนี้คือทางแยกนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม จิ้ม หัวหลักฝั่งนี้ ค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็ม จิ้มหัวหลักฝั่งนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็ พันหัวเข็มลงหลักนะคะในช่องนี้ หนึ่ง สอง จิ้ม เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งสองสาม พันหัวเข็มมาจิ้มมาละ หนึ่งสองสาม ล้วง หนึ่งหลัก หนึ่งสองสามพันหัวเข็มล้วงอีกหนึ่งหลัก หนึ่งสองสามพันหัวเข็มจิ้มหัวหลัก หนึ่งสองสาม ปิดแถว หนึ่งสองปิดแถวที่สาม จิ้มหัวหลัก หัวหลักแรก โซ่สามที่เราขึ้นไว้ จิ้มเลยค่ะ เลื่อนผ่าน อ่า นี่ค่ะ นี่ต้นตำนี่ต้นฝั่งนี้นะคะหนึ่งหนึ่งดอกสองดอก สามดอก สี่ดอกนี่เราจะเริ่มนะคะ มุมนี้เป็นมุม หนึ่งมุม สองมุม สามมุม สี่มุมค่ะ แล้วเรามาต่อกันใน อ่าในแถวที่สี่กันเลยนะคะ